วิวาห์จะล่มใช่ไหมคะ ก็อย่างที่เป็นข่าวว่าวันที่หนึ่งไม่มีงานแล้วค่ะ
เพราะสาเหตุอะไรคะพี่อ้วน
ก็สาเหตุก็คือจากความ ไม่พร้อม นะคะ แล้วก็การตัดสินใจ เปิดเร็วเกินไป นะคะ แล้วก็ความไม่พร้อมทุกๆเรื่องหลายๆเรื่อง นะคะ มันก็ทำให้งาน มันมันจำเป็นที่จะต้อง เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ
แค่เลื่อนไม่ได้เลิกใช่ไหม
เลิกกันไม่เลิกค่ะ รักกันเหมือนเดิม แต่ว่าแต่ว่างานมันมีเกิดขึ้นไม่ได้ หรือว่าอาจจะมีในอีก สามสี่ เดือนเป็น อ่าอะไรขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าอะค่ะ
มีกระแสข่าวบอกว่าทางบ้านของหมอยงไม่ไม่ไม่ปลื้ม
เออบ้านหมอย้งปลื้มค่ะ รักพี่ทุกคนค่ะ วันนี้วันนี้คุณพ่อคุณหมอก็มาด้วย นะคะ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยติดภารกิจที่โรงแรมมาไม่ได้ พี่น้องทุกคนก็ก็รักพี่หมดค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
นี่ไม่พร้อมนี่ไม่พร้อมเรื่องอะไร
ก็
คืออย่างบางอย่างคือสถานที่ที่เราจองไป
เรื่อง
เราห้องห้องปริมาณที่แขกมามันมันก็ไม่เพียงพอแล้วก็อย่างเรื่องชุดงานแต่งงานพี่อ้วนเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่ถูกใจรวมทั้ง แขกผู้ผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราต้องเชิญเราก็ ยังไม่ได้เชิญบางท่านเพราะว่าบางทีเนี่ยงานที่เข้ามาเนี่ยเพราะผมเพิ่งสร้างทำตึกที่โรงแรมใหม่ ประกอบกับลูกค้าที่เพิ่มมานานเข้ามา เยอะ เข้ามาให้เราผลิตสินค้าเยอะ มันก็หลายเรื่องทำให้ทำให้รวมทั้งปัญหาส่วนตัวบางเรื่องที่ผมไม่ขออนุญาตที่ไม่เปิดเผย แต่แต่สิ่งที่ที่จะมีให้ที่ที่ที่จะบอกกับ พี่นักข่าวทุกๆท่านคือความรักที่ผมมีต่อพี่อ้วนและพี่อ้วนมีต่อผมคือเป็นความรักที่แท้จริงและบริสุทธิ์ และกล้าเปิดเผยตลอดเวลา
ปัญหาที่บอกว่าไม่สามารถบอกได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าพี่อ้วนบอกว่าเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลย
จะมองเป็นเรื่องใหญ่มันก็ใหญ่ฮะถ้ามองไม่เป็นเรื่องใหญ่มันก็ไม่ใหญ่
อืม
คือคือความรักเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เป็นพอครับ
อันนี้ด้วยกระแสสังคมต่างๆด้วยไหมคะเลยทำให้เรารู้สึกว่าการแต่งงานจะยังไม่เกิดขึ้นนะ
ไม่มีค่ะ กระแสสังคมเนี่ย คือส่วนใหญ่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะยินดีกับกับเรา ตอนนี้มันก็เป็น เหตุผลบางเหตุผลที่ ถ้าทำให้เราต้องเลื่อนงานครั้งนี้ไปทั้งๆที่ ทั้งๆที่พี่เตรียมตัวค่อนข้างเยอะ พี่เตรียมตัวเยอะ เตรียมตัวเรื่องชุด เรื่องโรงแรม เรื่อง อะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่อยากพูดถึงว่าทำไมถึงต้องเลื่อน แต่ถ้าถามว่า พี่อยู่ด้วยกันไหมทุกวันนี้ พี่อยู่ด้วยกัน พี่รักกัน งานแต่งงานงานตอนเช้าเนี่ย ทำบุญเลี้ยงพระพี่ยังมีอยู่นะคะ นะคะแต่ว่างานปาร์ตี้กลางคืนอาจจะต้องเลื่อนไปหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้ ค่ะ
เสียใจไหมครับพี่อ้วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะต้องยกเลิกไปอะ
ถ้าพี่ฆ่าตัวตายได้พี่ก็ฆ่าตัวตายอ่ะเธอลองนึกดูถ้าเกิดสมมติว่า เราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเตรียมพร้อมแล้วทุกอย่างแล้วอะ แล้วงานแต่งงานมันเกิดขึ้นไม่ได้อะเราก็มีความรู้สึกว่า มันมันผิดหวังอะ พี่บอกเลยนะว่าถ้าพี่ฆ่าตัวตายได้พี่ก็ฆ่าตัวตายไปแล้วอะครั้งเนี้ย
ได้ยินอย่างนี้แล้วคุณยงว่าไงบ้าง
คือ มันก็ต้องกลับมามองตัวผมเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมาจากผม ที่ผมไม่ดีพอหรือ หรือ มันเพราะอะไร ถ้าเรารู้ตัวว่าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่ดีพอเราคงต้องเดินออก ทั้งๆที่เรารัก แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้คือ เราต่างรักกัน พร้อมที่จะเดินจับมือกันและก้าวไปพร้อมๆกัน เพราะเรารู้เราคือใคร เราทำอะไร เป็นพอ
สาเหตุครั้งนี้เราพูดถึงได้ไหมคะว่าเอ่อการคบหาดูใจกันมันยังแบบยังปรับจูนเข้าหากันไม่ได้
ไม่ใช่ เราอยู่ด้วยกันเราเราเรามีความสุข ไม่ว่าการอ่าการกินการอยู่การไปเที่ยวการใช้ชีวิตทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะเราเคยสัญญากันตั้งแต่เริ่มต้นคบกันว่า ระหว่างคุณกับฉันน่ะ จะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมันจะต้องลืมความผิดของของแต่ละฝ่ายไปเลยแล้วก็เราก็ทำแบบนั้นมาตลอดสามปี เราไม่เคยทะเลาะกันเรามีแต่ความรักกันห่วงใยเอาใจใส่กันแต่ว่า เหตุผลบางเรื่องที่ที่เราไม่อยากจะพูดเพราะว่า มันคือเรื่องส่วนตัวจริงๆแต่ว่าอยากให้ทุกคนน่ะ รู้รับรู้ไว้ว่า พี่เจ็บปวด แล้วก็ อยากขอโทษทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นร้านชุดอมิตานะน้องฉัตรแต่งหน้า คุณบุ๋มปนัดดาเสียเจียงพี่คิงสมจริง คุณหนิงดารามากมายหลายคนนะคุณปุ้ยทุกคนที่เราเชิญเชิญกันไว้เตรียมที่จะเป็นเพื่อนเจ้าสาวกัน เตรียมที่จะมางานตัดชุดกันเพื่อนๆต่างจังหวัดเพื่อนๆในวงการธุรกิจรีทงรีเทิร์นต่างๆเนี่ยมันก็ คือนะตอนนี้พี่มีปัญหาก็คือต้องต้อง ต้องยกเลิกทุกอย่างอ่ะมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ย รู้สึกว่า ไปซื้อชุดมาแล้วเตรียมตัวแล้วอย่างหนิงปณิตาตัดชุดใหม่เลยสองคนกับน้องนิลินอะไรเงี้ย แล้วก็ หลายๆคนนะอย่างอย่างพี่คิงอย่างเงี้ย คือเขาก็จะเคลียร์คิวไม่ถ่ายละครเพื่อจะมางานเราอะไรเงี้ย ก็กราบขอโทษทุกคนด้วยเพื่อนๆทุกคนด้วย
แต่หลังจากนี้พี่อ้วนจะน้อมรับกระแสต่างๆที่จะตามมาหลังจากนี้ยังไงบ้าง
ในส่วนนี้
ก็ทุกอย่าง รับได้หมด เพราะว่าเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเรางานแต่งงานไม่มี แล้วคุณยงก็เลิกจากพี่ไปพี่ก็คงทนไม่ได้ แต่นี่ไม่มีงานแต่ว่าเขาก็ยังยืนเคียงข้างเราอยู่กับเราตลอดทำงานกับเราตลอด แล้วก็พ่อแม่เขาก็ดีกับเราตลอดเราก็คงจะ ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนตอนสองวันแรกที่เรารู้ว่างานจะไม่มี
ในส่วนนี้มีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาด้วยไหมคะที่มีตามกระแสค่ะ
จากนี้ไปความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิม
ผลประโยชน์เหรอคะพี่ว่า ถ้าเกิดว่าคนรู้จักตัวพี่ดี พี่ไม่เคยทำอะไรที่เอาเปรียบคนรับของใครหรือว่าไปขออะไรต่ออะไรของใครทั้งใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ พี่ทำธุรกิจมาเนี่ยยี่สิบปีจะยี่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็มีความสุขสบายไปตลอด ตลอดชาติไม่ต้องทำงานก็ได้ พี่ก็ไม่เอาแน่นอน แล้วของคุณยงนี่เขาก็มีธุรกิจของเขา แล้วบ้านเขามีแต่ให้พี่ นะคะมันไม่มีผลประโยชน์หรอกค่ะ
อย่างเรื่องตึกกับที่ที่ทางฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ของพี่ยงจะให้ตรงนี้คือพี่พี่อ้วนได้รับหรือยัง
รับแล้วค่ะที่ดินจันทบุรีร้อยไร่ก็รับแล้วค่ะ อพาร์ตเมนต์ก็เป็นชื่อสองคนค่ะแล้วก็ ตึก ตึกที่อรัญญประเทศก็รับมาแล้วค่ะโอนหมดเรียบร้อยค่ะ โอนหมดเพราะว่าคุณยงก็บอกเขาสบายใจที่เขาได้ให้อะไรพี่
แสดงว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องครอบครัวฝ่ายชาย
ไม่มี มันเป็นปัญหาที่ ขอโทษจริงๆคือคือคืออยากจะเก็บปัญหานี้ไว้ แล้วก็เรารับรู้กันสองคนจริงๆแต่ให้ทุกคนรับรู้เลยว่าเรารักกันจริงๆ
มันเหมือนปัญหานี้จะทำให้ดูพี่อ้วนดู เศร้าไปแบบมาก ๆ เลยอะ
ก็ ก็คือพี่เนี่ย เป็นคนที่ เกิดมาก็เจออะไรแรงๆมาตลอดชีวิต เข้าวงการมาก็เห็นว่าพี่เป็นคนเจอข่าวแรงๆมาตลอดชีวิต พี่ก็รับมือกับมันได้แล้วพี่ก็คิดว่าครั้งเนี้ยมันก็คงจะผ่านไปได้
อืม
นะคะ
อย่างการยกเลิกงานแต่งงานครั้งนี้ถูกเรียกร้องค่าเสียหายอะไรบ้างหรือยังครับ
ไม่มีคือพี่เต็มใจกันสองคนว่าเราเราจะไม่จัดงานนะเพราะถ้าเกิดจัดงานเนี่ยผลไม่ดีมันจะดีกว่าผลดี แต่ในขณะเดียวกันนะ คุณยงเขาก็อยู่คู่กับพี่ตลอดไงมันก็ไม่ได้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
จากนี้ไปความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิม
รักกันดีเหมือนเดิมมากกว่าเดิมเนี่ยครับ
ไม่มีแต่
เพราะทุกอย่างมันทำให้เราเวลาเจอปัญหาแล้วเรายัง สู้ไปด้วยกัน มันก็ทำให้รู้ว่า เออ เรารักกันแล้วเราขาดกันซึ่งกันและกันไม่ได้ ครับ
คิดว่าปัญหานี้ทั้งคู่จะสามารถแก้ไขและทำให้งานแต่งงานนี้เกิดขึ้นได้ในอนาคตไหมคะ
เรื่องของอนาคตผมไม่ขอตอบเพราะว่าบางทีเนี่ยการเรา เรายึดติดมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำมากลับมาทำร้ายตัวเราเองแล้วมันจะกลายเป็นว่าผมกับพี่อ้วนเนี่ยหลอกประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะพูดเรื่องจริง แล้วก็ รู้แค่ว่าเราสองคนรักกัน อยู่ด้วยกันมีความสุขทำงานร่วมกันผมดูแลพี่อ้วนพี่อ้วนดูแลผม แล้วก็บางทีว่างก็ไปไหว้พระไหว้พระฟังธรรม สอนใจตัวเองก็มีความสุขแล้วครับ
ขออนุญาตทั้งสองท่านนะครับถึงแม้ว่าการแต่งงานจะยกเลิกไปแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมใช่ไหมครับไม่มีใครแยก แยกไปอยู่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมค่ะรักกันมากกว่าเดิม เพียงแต่ว่างานแต่งงานนะบางครั้งเนี่ย คือการผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันบางครั้งมันก็มีอุปสรรค แต่มันไม่ได้ฟันมันไม่ได้อุปสรรคมันไม่ได้เหนือไปกว่าหัวใจของพี่ แต่ว่าพี่เลือกที่จะไม่แต่งเอง นะคะพี่เป็นคนบอกคุณยงเองว่า คือปัญหาขนาดนี้อะ เรายุติการแต่งงานดีไหมคุณยงก็แคร์ความรู้สึกของพี่ว่าพี่จะดูเสียไหมเหมือนผู้หญิงที่ไม่ขันหมากไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ถือว่า ความสุขใจของเราทั้งสองคนครอบครัวเราทั้งสองครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าการแต่งงานมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลื่อน ไปค่ะ
เคยคิดที่จะแบบซุ่มเงียบแต่งงานกันไหม ไม่ต้องแบบ
อืม
ใหญ่โต
วันวันงานวันเดิมเนี่ย นะคะตอนเช้าพี่ก็ทำบุญตักบาตรเลี้ยงเพลถวายสังฆทานพระเพื่อเป็นสิริมงคลเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่ากลางคืนงานเราไม่มีแค่นั้นเอง แล้วก็แล้วก็จะเป็นแบบว่า สองครอบครัวจริงๆตอนเช้านะคะ
มีเชิญเพื่อนสนิทอะไรอย่างงี้ไปร่วมทำบุญด้วยไหมคะพี่อ้วน
คงคงคงจะไม่ได้เชิญใครคงจะเป็นอ่าครอบครัวเราสองครอบครัวเพราะว่าถ้าเกิดว่า อ่าเชิญบางท่านไม่เชิญบางท่านบางทีก็หลายๆคนอาจจะเสียใจนะคะแต่ว่าพี่ก็จะเอาอ่าถ่ายรูปมาลงในในใน ไอ จี พี่ ใน Facebook พี่อะไรเงี้ยให้ทุกคนที่เป็นแฟนๆรายการเป็นแฟนๆธุรกิจของเราแฟนๆหนังละครของพี่เนี่ย นะคะได้ชื่นชมแน่นอนนะคะ
จะมีคิดบินไปจดทะเบียนที่ต่างประเทศไหมครับ
ไม่มีค่ะ คือเรื่องเรื่องจดทะเบียนนะเป็นเรื่องที่เราสองคนไม่เคยคิดเลย นะคะเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายจดทะเบียนกันหย่ากันไม่มีความสุขกันก็เยอะแยะไป ทุกวันนี้เนี่ยคุณยงเขาก็ ดูแลพี่ มองพี่ด้วยสายตาอบอุ่นสามปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังขึ้นรถลงรถยังเปิดปิดประตูให้พี่ตลอดห่มผ้าให้พี่ถือกระเป๋าให้พี่ ซื้อของซื้ออะไรที่พี่อยากได้ต่างหูคู่นี้ก็เพิ่งซื้อให้มานะ เนี่ยต่างหูคู่นี้อย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ ประทับใจมากกว่าการแต่งงาน นะคะ